ครับผมพี่น้องครับสวัสดีครับทุกๆท่านกำลังอยู่กับอีเกิร์เฮาขึ้นสูงพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ กับบ่าวมี กับช่องอีสานบ้านข่อยเองที่เดิมเหมือนเดิมคือเก่าพี่น้องผม ครับพี่น้องผมสวัสดีครับตีสามกว่าๆได้พี่น้อง เข้าตีสี่ บอลเบิร์นกับบ่ได้รายงานบ่ได้เบิ่งสำดอกอังกฤษเป็นแนวใดก็สิชนะอยู่นั่นล่ะติ เตะกับทีมต่ำสั่นกว่าเนาะพี่น้องเนาะใส่คำว่าจังซี่ซะคันบ่ชนะก็แล้วแต่เขาล่ะมันบ่เกี่ยวกับพวกเฮาพวกเฮาไปหาอยากหากินเนาะพี่น้องเนาะก่อนอื่นเลยขอโทษขออภัยที่บ่ได้ไลฟ์สด ช่วงสองทุ่มติดขัดทางเทคนิคทางโทรศัพท์เฮานี่ล่ะมันเฮ็ดบ่ได้ ขออภัยหลายๆพี่น้อง ก็สิมาคันบ่ไลฟ์สดก็สิเฮ็ดคลิปช่วงเช้านี่ล่ะแจกแจงรายละเอียด เบิ่งว่ามัน ใส่นี่ราคาจักบาทอันนั้นจักบาทนี่จักบาทเพราะว่า บ่าวมีเฮ็ดน่ะเฮ็ดมา กะว่าสิให้ทีมงานใส่ซื่อๆเด้กับน้องๆที่อยู่บ้านเขายั่วให้เฮ็ด บัดที่นี่สมาชิกเฮา อ้ายๆน้องๆหมู่ๆใน Facebook คือกันใน YouTube คือกันอยากได้เด้บาดนี้อยากได้หลายน่ะนะเพิ่นก็ว่ามันใครเนี่ยอยากอุดหนุนนั่นล่ะบ่าวมีเข้าใจอยู่ครับพี่น้องผมขอบคุณครับบ่าวมีเข้าใจอยู่ว่าอยากอุดหนุนช่องอยากให้ช่องมันเดินไปทางหน้าอยากให้ช่องมันเติบโตมันใหญ่ขึ้นอยากให้มีคนเบิ่งหลายขึ้นบ่าวมีเข้าใจอยู่ บาดนี้มันเป็นเทื่อแรกที่บ่าวมีเฮ็ดน่ะมัน ฉุกละหุกติดขัดจักสิเริ่มต้นแบบใดราคาจักสิเอาแบบใดจังใดเดี๋ยว เมื่อคืนนี่ให้อีสานบ้านไข่หนุ่ยเฮ็ดรายละเอียดไปเบิ่งช่องอื่นที่เพิ่นเฮ็ดไปเบิ่งคำแนะนำจากสมาชิกแชทเข้ามาบอกกันล้นหลามขอบคุณหลายๆพี่น้องผมที่แนะนำกันเข้ามาว่า ใส่นี่จักบาทใส่นั่นจักบาทเฮ็ดจักบาทราคาต้นทุนเท่านั้นเท่านี้เฮาก็ส่งให้เพิ่นไปเบิ่งแล้วเพิ่นก็แจกแจงรายละเอียดมามันสิเอาต้องราคาซ้ำนี้รวมค่าส่งบ่ค่าส่งเด้อพี่น้องเด้อให้เข้าใจซ้ำนี้พี่น้องผมคันแม่น อยากอุดหนุนอยากสนับสนุนช่องเฮาอีหลีอยากให้ช่องเฮาเติบโตก้าวย่างต่อไปพร้อมกันกะอย่าว่ากันพี่น้องผมมันบ่แพงแน่นอนละ บ่าวมีเบิ่งแล้วบ่แพงแน่นอนพี่น้องผมก็เอาคือให้ ให้บ่ขาดทุนน่ะเอาเว้าง่ายๆแล้วก็ ให้พี่น้องอยู่ได้บ่ให้บ่าวมีไอ้ เข้าเนื้อเจ้าของหลายจังซี่นะเพิ่นก็แนะนำมานั่นล่ะก็ขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อสมาชิกที่แนะนำมาทุกคู่ทุกท่านเอาเฮาไปลาไปลุยหนูกันเดี๋ยวคลิปต่อไปสิเอารายละเอียดให้เบิ่งว่าเป็นแนวใดแบบใด ต้องทักแชทเข้ามาวิธีใดต้องสั่งเข้ามาช่องทางใดบ่าวมีสิส่งไปแบบใด เรา ทุนนี่ต้องโอนเข้ามาก่อนบ่ฮือบ่าวมีส่งไปปลายทางแบบนั้นแบบนี้เดี๋ยวอีสานไข่หนุ่ยเพิ่นสิเอารายละเอียดให้บ่าวมีเบิ่งบ่าวมีก็สิมาอ่านให้เบิ่งให้เห็นอันนี้เป็นความคิดจากพี่จากน้องจากมวลหมู่สมาชิกของเฮาเด้อครับเด้อบ่แม่นบ่าวมีคิดขึ้นเองเด้อนี่ ให้เข้าใจกันตามนี้อันนี้เป็นคำแนะนำเป็นช่องทางเป็น แนวทาง ที่สมาชิกเฮาบอกเฮาแนะนำมาเด้อครับเด้อเพิ่นจัดการให้บ่าวมีขอบคุณหลายๆท่านล่ะครับที่เฮ็ดแบบนี้ให้บ่าวมีแต่บ่าวมีผู้เดียวนี่งงงตืบบ่คิดว่าเสียงตอบรับมันสิหลายปานนี้แล้วบ่คิดว่าบ่าวมีต้องไปเฮ็ดรอบสองบ่ต้อง ต้องเฮ็ดแบบใดจังไดน่ะตื่นได้บาดนี้ตื่นเต้นคิดบ่ออกไปบ่ถูกนั่นนะเรื่องเสือเด้อพี่น้องเด้อให้เอาไว้ซ้ำนี่เดี๋ยวแจ้งมา เฮาจังคุยกันไปหายี่อ่าไปหาล่าปูล่าปลาไปสั้นโวนกสั้นโม่หนูกันได้อันใดเอาอันนั้นพอได้เฮ็ดอยากเฮ็ดกินง่ายกับบ่าวเกาหลีเนาะพี่น้องเนาะไปไปลุยกัน ครับ ถ้าเบิ่งคลิปนี้แล้วก็ ก็สำบายใจได้รวดเด้อครับเด้อสิ่งที่ ว่ามีเหตุก็มาจากคำแนะนำของสมาชิกทั้งนั้นล่ะครับผมวิธีการก็ได้เนาะพี่น้องเนาะเรื่องเสียไก่มันแล้วไป ส่วนเรื่องหาอยากหากินบักกอไผ่หาเดือนของเฮา ต้องถือจัดการพี่น้องผม บ่มือนี้ก็มือหน้า ต้องถือจัดการต้องเอาให้ได้เนาะพี่น้องเนาะไปลุยกันเลยพี่น้องผม
เอาฮอดบ่ฮอดบ่อนพี่น้องผม มาตกลงกันจังสี่ก่อนพี่น้อง อาจสิบ่ได้อัดเสียงกับโพกเลยพี่น้องเด้อประมาณว่า ไปไปฮืออาจสิอัดเสียงกับโพกบ่ามีอาจสิเป็นภาพขาวภาพมัวดนเติบเพราะว่าบ่ามีสิใช้วิธีอ่า ขึ้นกระโพก พร้อมสิวื้อเลยนะนะพี่น้องไปปึ๊บพอตาแดงจึ้งครึ่งฝ่าวื้อทันทีถือบ่ถืออีกเรื่องนึงพี่น้องผมอาจสิต้องใช้วิธีนั้นเนาะพี่น้องเนาะไปลุย
ขวดขี้ดินมาถมหูอีกแล้วพี่น้อง ขวดขี้ดินมาถมหมองที่บ้ามีอ้อยเข่าตันมิ่นลิ้นเลย บ้า หนูตัวนี้มันว่าเป็นปริญญาธรรมดาดิมันเป็นด็อกเตอร์พุ่นเด้นี่ บ้ามีก็ว่ามันมันหายมันสาบมันสูญไปแล้วบักห้าเดือนของเฮายังอยู่หมายเดิมหมองเก่า ขวดขี้ดินมาอั้นหมองเฮาอ้อยเต็มหมู่ลู่เลยบ้ามีต้องได้ไปแปลงใหม่ โอ้ยเมื่อยหัวใจเด้
ไป ถ้าบ่ได้อีหลีกะ หาปูหาปลากันเนาะพี่น้องเนาะ หาปูหาปลาหานกคือเก่านั่นละ บ่ได้นกก็ได้ปลาแล้วมื้อนี้ คันบ่ได้หนู โอ้ยเฮ็ดไปทั่วโพดดอกหนูตัวนี้พี่น้อง
ไปพี่น้องผมย่านบ่แล้วนกแล้วปลาอยู่เนาะพี่น้องเนาะอีเกืองกับพุ่นไง ปิดไฟย่างกับว่ามันย่างกลางเว้นเอาโลด ป่านนี้บ้าวมีก็ยังมาอยู่ เฮ้ยเอาบ่ไปเอานกเอาปลาละพี่น้องผมมันต้องได้จักย่างละคันบ้าวมีได้ออกล่าเนาะพี่น้องเนาะ นี่พี่น้องผมอุปกรณ์บ้าวมีบาดนี่ มีพี่น้องติชมเขามาว่า มันบ่คุ้มค่า ใส่กระโพกบ่คุ้มค่าว่าซั่น ใส่ตัวนี้ดีกว่าว่าซั่นพี่น้องผมเอ้าใส่ก็ใส่ไปกันลุย ทางนี้ทางนั้นอยู่ที่มานบ่มานเนาะพี่น้องเนาะ อุ้ยเสียดายแถวล้นมาแต่ใส่เอา โอ้โห โอ้โห หน่วยบักใหญ่เลยสีดาปลา บ่ทันสุกบ่ ไม่หน่วยสุกมันล้นมาแต่ใส่ได้วะ เฮ้ย บักห้าอยากนี่แหละ ไปพี่น้องบ่เสียเวลา บ่ได้จักตัวพี่น้องผม เห็นกระแทงบ่ทัน โอ้ย เอาไปใส่ละปลาขอว่างั้น หันมาจับกล้องเสียเลยพี่น้องผม โอ้ยสะไข่แท่งเอาโลดเนาะ โอ้ย เสียของเด้ ป่นอิ่มพุ่นเด้ว่างั้น ส่งมันทำโปงกลับมาตีหาพี่น้องผม ส่งมันทำโปงกลับมาตีหาสิแม่นบักที่เฮาต้องการว่าบ่ฮู้ แต่ว่าวื้อกับโพกไปแล้วพี่น้องผมวื้อกับโพกไปแล้วนั่นเห็นบ่พี่น้องผม บักเดี๋ยวไปไป เอาเอา เอาไปต่อพี่น้อง เข้าไปบ้ามีเขาไปเอาว่าได้อยู่แล้วไปต่อเสย โอ้ยมันไปต่อพี่น้องผมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันไปต่อมันไปต่อโอ้ยโอ้ยแม่งเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ โอ้โอ้ โอ้โอ้ ไปต่อมันไปต่อ โอ้ โอ้ยพี่น้อง มันอยู่เลิกมันลงไปเอาบ่ได้ใส่สาวต้อยก็บ่ได้พี่น้อง เอายังไงดีเนาะกูบาทนี่ เอาจังไดเลยพี่น้อง หนูก็ไผ่บักหาเดียนตัวใหญ่ซ้ำว่างหันตัวใหญ่ซ้ำบ้ามีบ่ได้เว้าเรียนบ่ได้ตัว ต้องตามห้อยเลียดมันอยู่ไสเนาะพี่น้องบาดนี้ มันเข้าไปเอาบ่ได้บ่นว่าบ้ามีล้อเล่นเด้เดี๋ยวนี้ มันต้องทางแนวใดนี่ เฮ็ดโกดโจดอยู่ทางตายตายแน่นอน เงียบไปเลย ชิบหายแล้วกูบาดนี่ ชิบหายแล้ว โอ้ ลงใส่เนาะพี่น้องครับตัวนี้บ่ได้คือ มันยี่ห้ามัน เบิ้งมองนี่ให้เบิ้งเลยเอาเนี่ยมันขวดทับเนี่ย เนี่ยมันขวดดินทับไปเบิดเลยนี่เห็นบ่นี่ นี่ มันขวดดินทับปกติต้องเป็นปองนี่ มันขวดดินทับไปเบิดเลย โอ้ยข่อยสิเป็นบ้า เฮ็ดจังไดข่อย โอ้ยอีพ่ออีแม่เอ้ย อยู่บ่เนาะพี่น้อง อยู่บ่เนาะพี่น้อง มีฮอยเลือดให้ข่อยบ่ นอนแรงแยงอยู่โอ้ยอยากให้พี่น้องเห็นนำเดี๋ยวมันผัดไกลเนาะ อยู่มองนี่ ไห้แท้ๆกู ใส่ละ นั่น นั่น ไห้แท้ๆกู โอ้ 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 โอ้ยบักใหญ่ กลับมาบ้ามีว่าบ่ได้หยังแล้วเมื่อบาดนี้บ้ามีเลยว่าบ้า ขาดสิได้บินมาคือนกเจ้า นั่งโกรธโจดอยู่กลางกอไผ่โล่งๆ จักสิแม่นโตไอ้ อยู่ ที่เฮาตามหาเดือนบ่บ่แม่นบ่ฮู้เพราะมันอยู่คนละหม้องเลยตัวนี้มันอยู่พี่บาดตัวที่บ้ามีวื้อกับพวกมันอยู่พี่ อยู่พี่ อยู่พี่ โอ้ยหัวใจสิขาดมันต้องมีฮอยเลือดเฮาทางที่ทางไปได้จังไดบางทีมีแต่โดดห้าวแฉงนี่ โอ้ย เขาบ่เป็นไม้สาวยาวๆบ่ได้พี่น้อง ต้องเป็นไม้สาวยาวๆ เหลือใจ เหลือใจ ว่ามีว่ามันยังยังอีกสองตัวนั่นนะตัวนี้ก็อาจสิเป็นอีกตัวหนึ่งตัวนั้นก็สิเป็นตัวหนึ่งคือตัวนี้ จากบักหาเดียนใหญ่มาพี่ก็เป็นบ้ามีบ่ฮู้ มาสูนแท้ ใจพี่น้องผม มื้ออื่นจังมาทางมัน แต่ว่าทางอยู่บ้ามีอยู่แท้มันสิทางไปยังไงบาดคันทางทางกว่าไผเบิดกว่าเด้นี่ พี่น้องเบิ่งโลดนี่ มาหมานตอนตีห้ากว่านี่ มันก็ใส่คำว่าหมานบ่ได้แล้วคันมันบ่อยู่ บ้ามีมาจอบแต่ตีสามกว่าตีสี่ที่ว่าออกมาแต่ต้นคลิป บาดสิเมื่อแล้วเด้ว่าสิไปวื้อกับพวกใส่นกแล้วบัดที่นี่ บัดที่นี่เอะใจมึงกันฮะออกไปกันน่ะบัดเทียพ่อนั่งโกรธโจดอยู่นั่งโกรธอยู่อยู่ในกอไผ่อีหลีพี่น้อง บ้ามีก็เล่งเป่าใหญ่โลดมันหาบ่เห็นเด้เฮาจังหวะเฮาฟ้าวคันบ่ฟ้าวมันก็บ่ได้เวื้อบ่ได้ยิงเนาะ เอาจังไดดี โอ้ย บ้าเกาหลีสิกล้ามานำบ่เนาะก็มาคือหกคักแท้พี่น้อง เอาเอาเอาซ้ำนี่ รถก็มาจะแม่นรถอีหยังตาย่าน ขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการติดตามเหมือนเดิมคือเก่าพี่น้องผมจากหัวใจทีมงานอีสานบ้านข่อยเองพี่น้องผมผิดพลาดประการใดคำว่าคำจาเยี่ยท่าทางที่ว่าสุภาพที่บอกไปบ่มีขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเด้อ พอกันมื้อเช้าครับขอบคุณครับสวัสดีครับ โอ้ยคันบ่พอนี่ใจขาดคักๆนำมาหาเดือนกว่าแม่นตัวนี้บ่แม่นบ่หูแต่ว่ามันยังอีกสองตัวพี่น้องมันยังอีกสองตัว คันตัวนี้ใหญ่สุดก็แปลกให้คิดว่าเป็นตัวนี้ คันนำได้ เพราะว่ามันอยู่พี่มันขวดขี้ดินอยู่พี่มันยังอยู่สองตัวขี้ลายเอาจังมาลุยกันได้บ่ได้อีกเรื่องหนึ่ง นอนเห็นเห็นแน่นิ่งเห็นเห็นเลยเป้าใหญ่พร้อม